ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สิทธิโชคการช่างสกลนครทุกท่านครับผมครับวันนี้ก็ ทีมงานก็มาติดตามงานฮะรถเกี่ยว ดี ซี เจ็ดสิบครับ ติดตั้งเกลียวดัน ขายปันคู่แล้วก็ตู้เบากับเราไปนะรถนี้เป็นของคุณพ่อบุญเถาฮะ บ้านดงจำปานะฮะ อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร เราได้รับแจ้งจาก พ่อบรรเทา ว่า หน้าแปลนหลุดนะฮะแล้วก็มาตรวจสอบครับ เพราะว่าหน้าแปลนตัวนี้ครับหน้าแปลนตัวนี้รถหลุดนะฮะเรามา เราทำการแก้ไขแล้วจะจะประกอบคืนแล้วก็ จะให้ พ่อบุญเทาไป ขับทดลองเกี่ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมในขั้นตอนการเกี่ยวใน ท้องทุ่งนากันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับก็หลังจากที่เราแก้ไขแล้วนะครับลูกค้าก็นำมาทดสอบ ที่กลางทุ่งนานะครับเกี่ยวข้าวล้มๆหนาๆนะครับ
แต่นั้นมาก็เก่งเลยป่านนี้ <laughs> มันแต่เจ้าของแล้ววะ มีผู้หนึ่งอยู่จกก็ได้ หนูก็มีหลายปีนี่ ครับโทษ
ครับท่านใดสนใจตกแต่งล้อเกี่ยวก็ สามารถสอบถามกันมานะครับเบอร์เจรัตนะครับศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สองนะครับ โทรกันเข้ามาปรึกษากันก่อนก็ได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ติดตาม งานของชาวครอบครัวเกี่ยวดันพันไร่ของเรานะคะ เสาตู้ฉีกค่ะ เราก็มาจัดการทำให้ลูกค้าให้ได้ใช้งานก่อน ให้เสร็จช่วง นาปีปีนี้ค่ะ แล้วก็เอากลับไปทำใหม่ค่ะ
กัดอันตัวอัน เอาออกด้วยแม่แรงตัวนี้ เอาเลย
วันนี้เจ๊กับ ทีมช่างนะคะนำโดยช่างเด่น ช่างกัดช่างโด ก็มาติดตามงานรถเกี่ยว ดี ซี เก้าห้า คันนี้ปรับปรุงเบลใหม่กับเราทั้งคันค่ะ ลูกค้าก็เอามาใช้ แล้วมันมีส่วนที่ ต้องตามมาปรับตั้งปรับปรุง ให้กับลูกค้าใหม่แล้วก็มาทำให้ค่ะ รถที่บิ้วใหม่กับเรามั่นใจได้ค่ะในงานบริการ เราติดตามดูแลค่ะ สนใจอยากบิ้วใหม่ปรับปรุงรถใหม่กับเราหรือต้องการซื้อรถ มือสอง สภาพใหม่ ที่ปรับปรุงพร้อมใช้งานตกแต่งเสร็จเรียบร้อยก็โทรมาหา เราได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง อู่ประสิทธิโชคการช่างมั่นใจได้ค่ะ ซื้อรถกับเราหรือ บิวใหม่ปรับปรุงรถกับเราเรามีทีมช่างไว้คอยบริการมากมาย ปีนี้เราใช้ทีมช่างของเราสี่ทีมนะคะ ในการวิ่ง service งานภาคอีสานกับภาคเหนือค่ะ เราคอยบริการรวดเร็วทันใจค่ะ นึกถึงงานบริการนึกถึงเราชาวอู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนคร